สวัสดีครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่รักเคยไหมครับคะที่คิดว่ากินผักเยอะๆจะแข็งแรง และทำตามนั้นมาตลอดชีวิต แต่ความจริงที่ผมดิฉันในฐานะ หมอประจำครอบครัวอยากบอกคือ ผักบางอย่างที่คุณกินอยู่ทุกวัน อาจกำลังแอบทำลายกระดูกไต และข้อต่อของคุณอย่างเงียบๆครับค่ะ เหมือนกับคุณยายลำดวนที่ร่างกายทรุดลง เพราะผักที่ท่านคิดว่าดีนั่นเอง ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผย สี่ ผักที่ต้องเลี่ยง และ สี่ ผักที่คุณต้องกินทุกวันเพื่อสุขภาพวัยเก่าของเรา โปรดดูให้จบนะครับคะ เพราะผักอันดับ หนึ่ง ที่แย่ที่สุดอาจอยู่ในครัวคุณ และข้อมูลสุดท้ายอาจช่วยชีวิตคุณหรือคนที่คุณรักได้เลยครับค่ะ ก่อนไปต่อ ใครเคยเจอเรื่องแบบนี้บ้างครับค่ะ ถ้าสิ่งที่ผมดิฉันเล่าไปคุ้นเคย โปรดพิมพ์ใช่ในคอมเมนต์นะครับค่ะ เพื่อให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เอาล่ะครับค่ะ มาเริ่มกันเลย ผักที่แย่ที่สุด อันดับ สี่ หัวบีทรูท บีทรูทถูกยกย่องให้เป็นผักมหัศจรรย์มาหลายปี บอกว่าช่วยลดความดันได้ดีเยี่ยม แต่มีอีกด้านหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับค่ะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่กินบีทรูทเข้าไป มันมีสารที่เรียกว่าออกซาเลตสูงมากๆ เจ้าสารตัวนี้จะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายเรา พอมันสะสมมากๆเข้า ก็จะกลายเป็นผลึกเล็กๆคม เหมือนก้อนกรวดเล็กๆในไตของเรานี่แหละครับค่ะ ที่เราเรียกว่านิ่วในไตนั่นเองครับค่ะ ทำไมถึงเป็นอันตรายในวัยเรา ก็เพราะสำหรับคุณพ่อคุณแม่วัย หกสิบ บวก การทำงานของไตเราก็ไม่ฟิตเท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับค่ะ สารออกซาเลตพวกนี้ที่ตอนหนุ่มสาวเคยขับออกง่ายๆ ตอนนี้กลับค้างอยู่ในร่างกายเรานานขึ้น ทำให้ไตทำงานหนักขึ้น และเกิดนิ่วได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากครับค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับค่ะ ออกซาเลตยังไปขัดขวางไม่ให้ร่างกายเราดูด ซึมแคลเซียมจากอาหารที่เรากินได้เต็มที่อีกด้วยครับค่ะ ผลก็คือกระดูกเราก็จะเปราะบางลง เสี่ยงกระดูกหักง่าย ปวดเมื่อยตามตัว หรือรู้สึกอ่อนแรงตามแขนขาได้ง่ายกว่าปกติครับ ผมดิฉันจำได้ว่าคุณยายลำดวนที่เคยเล่าว่าท่านปวดท้องน้อยบ่อยๆ แล้วก็มีอาการปวดข้อเป็นประจำ พอมาตรวจก็พบว่ามีค่าออกซาเลตในปัสสาวะสูงมากครับค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Neurological Research เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันสิบสี่ ที่ชี้ให้เห็นว่าการกินอาหารที่มีออกซาเลตสูง เพิ่มความเสี่ยงนิ่วในไตได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่ะ น่าตกใจไหมล่ะครับค่ะ เพราะฉะนั้นครับค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบรสชาติบีทรูทจริงๆ ก็กินได้บ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้นนะครับค่ะ อยากกินบ่อยๆ หรือทำเป็นประจำเลยครับค่ะ แล้วถ้าอยากได้ประโยชน์เรื่องลดความดันเหมือนบีทรูทล่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับค่ะ ผมดิฉันมีทางเลือกที่ดีกว่ามาแนะนำครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นผักร็อกเก็ตหรือขึ้นฉ่ายฝรั่งดูนะครับค่ะ ผักสองอย่างนี้ก็มีไนเตรตดีๆช่วยลดความดันได้เหมือนกันผักเหล่านี้หาง่ายอร่อยและยังช่วยบำรุงสุขภาพหลอดเลือดเราได้ดีไม่แพ้กัน แถมยังมีออกซาเลตต่ำกว่าเยอะปลอดภัยกับไตและกระดูกของเรามากกว่ากันเยอะเลยครับค่ะ ลองเปลี่ยนมาใส่ในสลัดหรือปั่นสมูทตี้แทนบีซูดูนะครับค่ะรับรองว่าได้ประโยชน์เต็มๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องนิ่วในไตหรือกระดูกเปราะเลยครับค่ะใครเพิ่งรู้เรื่องบีซูตัวนี้ บ้างครับคะ คอมเมนต์ว้าวให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับค่ะผักที่แย่ที่สุดอันดับสามพริกหวานสีเขียว พริกหวานสีเขียวสีสวย กรอบอร่อยใส่ในสลัดผัดต่างๆก็ดูดีดูมีประโยชน์ต่อสุขภาพใช่ไหมครับคะแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อายุเกินหกสิบปีแล้วผักธรรมดาชนิดนี้อาจกำลังเป็นต้นเหตุของอาการปวดเมื่อยตามตัวหรือรู้สึกไม่สบายอย่างเงียบต่าง เลยนะครับค่ะหลายคนมองว่าพริกหวานดีต่อสุขภาพ แต่ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบคือพริกหวานสีเขียวอยู่ในตระกูลไนเชดครับค่ะซึ่งมีสารที่เรียกว่าเลคตินสูงเจ้าเลคตินนี้เปรียบเสมือนเกราะป้องกันตัวของพืชที่จริงแล้วมันก็เป็นธรรมชาติของพืชนะครับแต่ปัญหาจะเกิดเมื่อเรากินเข้าไปมากๆโดยเฉพาะในวัยเราที่ลำไส้อ่อนไหว และบอบบางกว่าเดิมเลคตินสามารถไปจับกับผนังลำไส้ทำให้ลำไส้เราดูดซึมสารอาหารดีๆ ได้ไม่เต็มที่ก่อให้เกิดภาวะที่เรียกว่าลำไส้รั่วครับค่ะพอระบบย่อยอาหารเรามีปัญหาและลำไส้เริ่มรั่วสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งสำคัญต่อเส้นประสาทหรือแมกนีเซียมที่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อก็จะดูดซึมได้น้อยลงอย่างมากนะครับค่ะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเรื้อรังแบบที่เราไม่รู้ตัวหรือที่เรียกว่าการอักเสบระดับต่ำ ซึ่งเป็นภัยเงียบที่ค่อยๆทำร้ายเราอาการเหล่านี้มักจะแสดงออกที่เราเรียกว่าลำไส้รั่วครับค่ะมันส่งผลให้เราปวดเมื่อยตามข้อบ่อยๆรู้สึกชาตามปลายมือปลายเท้าเดินเซง่ายหรือเหนื่อยล้าง่ายขึ้นครับค่ะเหมือนที่คุณลุงสมชาย ซึ่งเป็นคนไข้ของผมดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าท่านเดินเดินอยู่แล้วขาเหมือนไม่มีแรงเหมือนจะล้มบ่อยๆหรือรู้สึกอ่อนเพลียหลังมื้ออาหารนั่นแหละครับอาจมาจากเจ้าเลคตินในพริกหวานสีเขียวที่ทำร้ายลำไส้ท่านอยู่โดยไม่รู้ตัวครับค่ะ ที่สำคัญคือแม้พริกหวานจะมีสารต้านอนุมูลอิสระแต่พริกหวานสีเขียวที่ยังไม่สุกจะมีสารเลคตินสูงกว่าพริกหวานสีอื่นๆอย่างสีแดงสีเหลืองหรือสีส้ม แถมยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์น้อยกว่าด้วยซ้ำครับค่ะ ดังนั้นเราจึงได้รับโทษมากกว่าคุณประโยชน์จากมันเสียอีกซึ่งนี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินจากอุตสาหกรรมอาหารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบพริกหวานจริงๆผมดิฉันแนะนำให้ลองเปลี่ยนไปกินพริกหวานสีแดงสีเหลืองหรือสีส้มแทนดูนะครับค่ะเพราะพริกหวานที่สุกเต็มที่แล้วจะมีเลคตินน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดแถมสารต้านอนุมูลอิสระก็เยอะกว่าด้วยครับหรือถ้าไม่อยากเสี่ยงเลยลองเลือกกินบวบแทนก็ได้ครับค่ะบวบเป็นผักที่อ่อนโยนต่อลำไส้ ช่วยลดการอักเสบได้ดีกว่ามากเลยนะครับคะ ผักเหล่านี้จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารเราดีขึ้น ข้อต่อ เส้นประสาท และขาของเราก็จะแข็งแรงและยืดหยุ่นขึ้นครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตตัวเองดูนะครับค่ะว่าหลังจากกินพริกหวานสีเขียวแล้ว มีอาการท้องอืด ข้อแข็งในตอนเช้า หรือรู้สึกสมองไม่ปลอดโปร่ง และอ่อนเพลียในวันรุ่งขึ้น บ้างไหมครับคะ ถ้ามีนั่นอาจเป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเราว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกว่าปวดข้อหลังกินพริกหวานสีเขียวบ้างไหมครับคะ ลองคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ให้กันฟังหน่อยนะครับคะ ผักที่แย่ที่สุดอันดับ สอง มะเขือเทศ มะเขือเทศดูเป็นผักที่บริสุทธิ์สีสันสดใส ฉ่ำน้ำ ใส่ในสลัด ซอสต่างๆก็อร่อยดีใช่ไหมครับคะ แต่สำหรับผู้สูงอายุหลายคน มะเขือเทศก็สามารถแอบกระตุ้นการอักเสบทำให้ข้อต่อระคายเคือง และรบกวนระบบประสาทของเราได้อย่างเงียบๆเลยนะครับค่ะ มะเขือเทศยังคงอยู่ในตระกูลไนท์เชดเหมือนพริกหวานสีเขียวครับค่ะ ซึ่งมีสารอัลคาลอยด์ โดยเฉพาะโซลานีนสูง เจ้าโซลานีนนี้เป็นสารพิษตามธรรมชาติที่พืชใช้ป้องกันตัวเอง ในคนทั่วไปอาจไม่เป็นอะไร แต่ในวัยเราโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบหรือระบบภูมิคุ้มกันที่ไวต่อสิ่งกระตุ้น เจ้าโซลานีนนี่แหละครับค่ะ จะเป็นตัวจุดชนวนปัญหาทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเพิ่มขึ้น อาการที่แสดงออกคืออาการปวดข้อ ข้อแข็งในตอนเช้ามากขึ้น กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือรู้สึกชาตามปลายประสาททำให้เดินเซหรือก้มได้ง่ายขึ้นครับค่ะ เหมือนที่คุณป้ารำไพเคยเล่าให้ผมดิฉันฟังว่าพอวันไหนกินมะเขือเทศเยอะๆจะรู้สึกปวดเข่ามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับค่ะ การศึกษาในวารสารประสาทวิทยา ศัลยกรรมประสาท และจิตเวชศาสตร์ ชี้ให้เห็นว่าสารอัลคาลอยด์อย่างโซลานีน สามารถรบกวนสัญญาณประสาทที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อได้จริงๆนะครับค่ะ เพราะฉะนั้นครับค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่ากินมะเขือเทศ แล้วมีอาการปวดหรือรู้สึกไม่สบาย ลองลดปริมาณลง หรือเลี่ยงไปก่อนนะครับค่ะ ลองเปลี่ยนไปกินแครอท ฟักทอง หรือผักใบเขียวอื่นๆ ที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระแทนดูนะครับค่ะ ปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับค่ะ ถ้าอยากกินมะเขือเทศจริงๆก็กินในปริมาณน้อยๆนะครับค่ะ แล้วลองกินคู่กับน้ำมันมะกอก หรือปลาที่มีไขมันดีๆ ก็จะช่วยลดการอักเสบได้บ้างครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายที่รัก ลองสังเกตตัวเองดูนะครับค่ะ ว่าร่างกายตอบสนองต่อมะเขือเทศอย่างไร แล้วคอมเมนต์ลองสังเกต ให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับค่ะ ผักที่แย่ที่สุดอันดับหนึ่งมันฝรั่ง มันฝรั่งนี่แหละครับค่ะ อาหารที่คุ้นเคยปลอบประโลมใจกินกับอะไรก็อร่อย ทั้งมันบด เฟรนช์ฟรายหรือมันฝรั่งอบ แต่ภายใต้ความทรงจำดีๆเหล่านั้น กลับมีความจริงที่โหดร้ายซ่อนอยู่ครับค่ะ มันฝรั่ง โดยเฉพาะมันฝรั่งขาว เป็นผักที่มีดัชนีน้ำตาลสูงที่สุดชนิดหนึ่งในโลกเลยนะครับค่ะ มันสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น เร็วพอๆกับการดื่มน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเลย ทำไมถึงเป็นอันตรายในวัยเรา เพราะเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเราจะจัดการกับน้ำตาลได้ไม่ดีเท่าเดิม อินซูลินก็จะทำงานได้ไม่ไวเท่าเมื่อก่อน การกินมันฝรั่งบ่อยๆ ก็เหมือนเรากำลังเติมน้ำมันลงบนกองไฟ ทำให้ตับอ่อนทำงานหนักและเสี่ยงเป็นเบาหวานชนิดที่สองได้ง่ายขึ้นครับค่ะ ผลที่ตามมาคือเราจะเสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้น เสี่ยงโรคหัวใจ และเส้นประสาทเสียหายง่ายขึ้นครับค่ะ ทำให้เรามีอาการชาปลายมือปลายเท้า หรือเดินไม่มั่นคง เหมือนที่คุณปู่บุญส่ง เคยเล่าว่าน้ำตาลขึ้นเร็วมาก หลังกินมันฝรั่งจนต้องรีบไปหาหมอเลยครับ การศึกษาขนาดใหญ่จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามผู้ใหญ่กว่า สองแสน คน พบว่าคนที่กินมันฝรั่งทุกวัน มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานชนิดที่สองสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับค่ะ เพราะฉะนั้นครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องเลิกกินพืชถั่วไปเลยนะครับค่ะ แค่เปลี่ยนจากมันฝรั่งมาเป็นกะหล่ำดอก พาสนิปหรือแครทอดกับน้ำมันมะกอกแทนดูนะครับค่ะ หรือถ้าอยากกินมันฝรั่งจริงๆให้เลือกวิธีต้มแทนการรอบหรือทอดเพื่อลดดัชนีน้ำตาลลง และควรกินคู่กับผักที่มีใยอาหารสูงและโปรตีนเสมอ เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลครับ การเลือกกินอย่างชาญฉลาด จะช่วยให้เราปลอดภัยจากโรคเบาหวาน และอาการปวดเมื่อยต่างๆได้ครับ ใครบ้างครับคะที่ตกใจว่ามันฝรั่งมีผลกับน้ำตาลขนาดนี้ คอมเมนต์ตกใจให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับค่ะ ผักที่ดีที่สุดอันดับสี่บรอกโคลี บรอกโคลีอาจจะถูกมองว่าเป็นผักที่กินยาก หรือเป็นแค่เครื่องเคียงเท่านั้นใช่ไหมครับคะบางคนอาจจะเขี่ยทิ้ง หรือไม่ชอบรสชาติเท่าไหร่ แต่ความจริงคือสำหรับผู้สูงอายุอย่างเรา บรอกโคลีคือสุดยอดผักที่ช่วยปกป้องคอลลาเจนได้รอบด้านเลยนะครับคะ มันไม่ได้เป็นแค่ผักธรรมดา แต่เป็นเหมือนโรงงานผลิตและปกป้องคอลลาเจนชั้นดีในร่างกายเราเลยครับค่ะ มันอุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นสารตั้งต้นสำคัญในการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเรา วิตามินซีช่วยให้ผิวหนังเต่งตึง ข้อต่อยืดหยุ่น และยังมีวิตามินเค ที่ช่วยให้แคลเซียมเข้าไปยึดติดกับกระดูกได้ดี ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงไม่เปราะง่ายอีกด้วยครับค่ะ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญในวัยเรา ก็เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น การผลิตคอลลาเจนในร่างกายก็จะช้าลงตามธรรมชาติครับค่ะ วิตามินซีและวิตามินเคในร่างกายเราก็ลดลงด้วย บรอกโคลีจึงเข้ามาช่วยเติมเต็ม ส่วนที่ขาดไปทำให้ผิวเรายังคงเต่งตึง ข้อต่อยืดหยุ่น และกระดูกแข็งแรงได้นานขึ้น ช่วยให้เราเดินเหินได้สะดวก ไม่ต้องทนปวดข้อเข่าบ่อยๆ หรือรู้สึกว่าผิวแห้งเหี่ยวเกินวัยนะครับคะ การรักษามวลกระดูกและป้องกันการกล้มเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อ การมีชีวิตที่เป็นอิสระในวัยเราเลยนะครับคะ บรอกโคลีจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีให้เราครับ ไม่เพียงเท่านั้น บรอกโคลียังมีสารมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าซัลฟราเฟน ซึ่งช่วยหยุดเอนไซม์ที่คอยทำลายกระดูกอ่อนของเรา ทำให้ข้อเข่า ข้อต่อต่างๆไม่เสื่อมเร็ว เหมือนที่ คุณยายน้อย ซึ่งเป็นคนไข้ของผมดิฉัน เคยเล่าว่า หลังจากกินบรอกโคลีบ่อยขึ้น ก็รู้สึกปวดเข่าน้อยลง เดินเหินได้คล่องตัวขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยครับค่ะ คุณยายน้อยบอกว่า ท่านมีความสุขมากขึ้น ที่สามารถไปเดินตลาดได้เอง โดยไม่รู้สึกเจ็บเข้าเลยครับค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับการศึกษาในวารสาร Arthritis Rheumatology ที่พบว่าซัลโฟลาเฟนสามารถยับยั้งเอนไซม์ที่ทำลายกระดูกอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับค่ะ สารตัวนี้ไม่เพียงแค่ช่วยสร้างคอลลาเจนใหม่ แต่ยังช่วยปกป้องคอลลาเจนที่เรามีอยู่แล้ว จากการถูกทำลาย จากการอักเสบเรื้อรังทำให้เรามีอาการข้อแข็งลดลง การกัดกร่อนของกระดูกอ่อนช้าลง และเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป นี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วครับ วิธีที่ดีที่สุดในการกินบรอกโคลีคือหนึ่งเบาๆประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อรักษาวิตามินไว้ให้มากที่สุดครับค่ะ การต้มเป็นเวลานานจะทำให้สารอาหารสำคัญเหล่านี้หายไป นะครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองบีบน้ำมะนาว หรือน้ำส้มสายชูเล็กน้อย เพื่อเพิ่มการดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระ หรือกินคู่กับไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก หรืออะโวคาโดก็ยิ่งดีครับ เพราะจะช่วยในการดูดซึมวิตามินเคและแคโรทีนอยด์ได้เต็มที่ บรอกโคลียังช่วยบำรุงหลอดเลือดสมอง และภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงด้วยนะครับค่ะ กินบ่อยๆดีต่อสุขภาพเราจริงๆครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถลองนำบรอกโคลีไปผัดกับเนื้อสัตว์ หรือใส่ในสลัดหรือแม้แต่ปั่นเป็นซุปก็ได้นะครับค่ะ เพื่อให้กินง่ายขึ้นและหลากหลายขึ้นครับค่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบครับ เป้าหมายคือการกินมันบ่อยๆนะครับค่ะ ใครจะเริ่มกินบรอกโคลีบ่อยขึ้นบ้างครับคะ คอมเมนต์บรอกโคลีสู้ๆให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับคะผักที่ดีที่สุดอันดับสามคะน้า คะน้าเคยถูกมองว่าเป็นแค่ผักโรยหน้าหรือผักธรรมดาเท่านั้น แต่ตอนนี้มันคือซูเปอร์ฟู้ดที่แท้จริง สำหรับผู้สูงอายุอย่างเราครับค่ะ ทำไมผมดิฉันถึงพูดแบบนั้น ก็เพราะคะน้าอุดมไปด้วยวิตามินซีที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราให้ผิวหนังเต่งตึงข้อต่อยืดหยุ่น และที่สำคัญที่สุดคือวิตามินเคครับค่ะ แค่คะน้าดิบหนึ่งถ้วยเล็กๆก็ให้วิตามินเคมากกว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายเราต้องการต่อวันแล้วนะครับค่ะ ในวัยที่เราอายุมากขึ้นกระดูกก็จะเริ่มบางลงง่าย วิตามินเคจากคะน้าจึงมีความสำคัญอย่างมาก มันจะช่วยยึดแคลเซียมให้ติดแน่นกับกระดูกของเรา ป้องกันโรคกระดูกพรุนและกระดูกหักได้ดีมากครับ เหมือนที่คุณปู่มานะ ที่เคยมาปรึกษาผมดิฉัน ท่านบอกว่ารู้สึกว่าผิวดีขึ้น และกระดูกแข็งแรงขึ้น หลังจากเริ่มกินคะน้าเป็นประจำ นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับค่ะ การศึกษาในวารสาร Journal of Nutrition ยังพบว่าการกินผักใบเขียวเข้มอย่างคะน้า ช่วยชะลอการสลายตัวของคอลลาเจน และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหนังในผู้สูงอายุได้จริงๆครับ ไม่เพียงเท่านี้ครับค่ะคะน้ายังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่ช่วยปกป้องคอลลาเจนของเราจากการถูกทำลายจากความเครียดและการอักเสบทำให้ผิวเรายังคงเต่งตึงข้อต่อแข็งแรงบำรุงหัวใจและปกป้องดวงตาของเราจากจอประสาทตาเสื่อมตามวัยอีกด้วยนะครับคะคุณพ่อคุณแม่สามารถลองใส่คะน้าในสลัดปั่นสมูทตี้หรือผัดกินก็ได้ครับกินคะน้าเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้กระดูกเราแข็งแรงและผิวพรรณสดใสไปนานๆครับค่ะใครพร้อมจะให้คะน้าเป็น superfood ประจำบ้านแล้วบ้างครับคะคอมเมนต์คะน้า lover ให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับคะ ผักที่ดีที่สุดอันดับสองกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวอาจจะดูมีเมือกๆบางคนก็ไม่ชอบหรือมองข้ามไปเลยใช่ไหมครับค่ะแต่เชื่อไหมครับค่ะว่านี่คือหนึ่งในผักที่ทรงพลังที่สุดสำหรับผู้สูงอายุที่จะช่วยปกป้องคอลลาเจนลดการอักเสบและทำให้ข้อต่อเรายืดหยุ่นได้ดีหลังวัยหกสิบปีเลยครับค่ะเมือกในกระเจี๊ยบเขียวนี่แหละครับค่ะที่เป็นสารเมือกมิวซิลาจ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสารหล่อลื่นธรรมชาติให้กับข้อต่อและกระดูกอ่อนของเราทำให้ข้อต่อไม่แข็งไม่เสียดสีกันง่ายช่วยลดอาการปวดข้อลงไปได้เยอะเลยครับค่ะ นอกจากนี้เมือกยังช่วยเคลือบและปกป้องลำไส้ของเราทำให้ดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้นเช่นวิตามินซีสังกะสีและกรดอะมิโน ซึ่งสำคัญมากในวัยที่เราดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดีเท่าเดิมครับกระเจี๊ยบเขียวยังมีวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระสูง ทั้งเควอซิทินคาเตชินและโพลีฟีนอลสารเหล่านี้จะช่วยปกป้องคอลลาเจนจากการถูกทำลายทำให้ผิวหนังข้อต่อและกระดูกของเราแข็งแรงและฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเหมือนที่คุณยายมาลี เคยบอกผมดิฉันว่ารู้สึกเดินได้คล่องตัวขึ้นหลังจากเริ่มกินกระเจี๊ยบเขียวบ่อยๆครับค่ะ งานวิจัยในวารสารวารสารชีวเคมีอาหารก็พบว่าสารสกัดจากกระเจี๊ยบเขียวช่วยลดการอักเสบและรักษาสภาพเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ดีนะครับคะและยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดซึ่งสำคัญต่อการปกป้องคอลลาเจนไม่ให้ถูกทำลายด้วยครับค่ะเพราะน้ำตาลส่วนเกินสามารถทำร้ายคอลลาเจนของเราได้ครับค่ะไม่เพียงเท่านี้ครับค่ะกระเจี๊ยบเขียวยังช่วยบำรุงกระดูกเพราะมีโฟเลตและวิตามินเค ลดคอเลสเตอรอลเพราะมีใยอาหารและช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นด้วยครับค่ะนี่คือผู้ช่วยสำคัญที่จะทำให้เรามีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้คล่องตัวและเป็นอิสระครับค่ะลองกินกระเจี๊ยบเขียวแบบต้มหนึ่งหรือใส่ในแกงก็ได้นะครับค่ะอย่ามองข้ามกระเจี๊ยบเขียวนะครับค่ะเพราะมันเป็นผักธรรมดาที่มีประโยชน์มหัศจรรย์จริงๆครับค่ะใครเคยคิดว่ากระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์ขนาดนี้บ้างครับคะคอมเมนต์มหัศจรรย์กระเจี๊ยบให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับคะ ผักที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งครอสครอสอาจดูเป็นผักธรรมดาที่สุดในรายการนี้ ราคาไม่แพง หาซื้อง่าย ใช่ไหมครับคะแต่เชื่อไหมครับคะสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ บวกครอสคือหนึ่ง ในผักที่ทรงพลังที่สุดในการบำรุงคอลลาเจนที่เรากินได้เลยนะครับคะความลับของแครทออยู่ที่ เบต้าแคโรทีนครับค่ะซึ่งเป็นสารสีส้มที่ร่างกายเราจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน วิตามินเอจำเป็นอย่างยิ่งต่อการซ่อมแซมและบำรุงเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายเราทั้งผิวหนังที่ห่อหุ้มร่างกายข้อต่อต่างๆที่เราใช้เดินและหลอดเลือดของเราให้แข็งแรงครับค่ะ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญในวัยเราก็เพราะพอเราอายุมากขึ้นกระบวนการซ่อมแซมร่างกายก็จะช้าลงตามธรรมชาติวิตามิน เอ จากแครอทจึงเข้ามาช่วยทำให้เส้นใยคอลลาเจนของเราไม่เสื่อมง่ายผิวหนังไม่บางข้อต่อไม่เสียความยืดหยุ่นและฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจากความสึกหรอในแต่ละวันครับค่ะนอกจากนี้แครทยังมีวิตามินซีสูงซึ่งจำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนตั้งแต่เริ่มต้นและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายที่ช่วยปกป้องคอลลาเจนไม่ให้ถูกทำลายจากความเครียดมลภาวะและการอักเสบภายในร่างกายทำให้ผิวเราดูอ่อนเยาว์ลดริ้วรอยและข้อต่อแข็งแรงได้นานขึ้นครับเหมือนที่ คุณปู่ทงชัยเคยเล่าให้ผมดิฉันฟังว่าหลังจากเริ่มกินแครทดเป็นประจำไม่ว่าจะกินกับสลัดหรือใส่ในกับข้าวท่านรู้สึกว่าผิวใสขึ้นและร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าขึ้นมากเลยครับค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับคะการศึกษาในวารสารวารสารโภชนาการทางคลินิกแห่งอเมริกา ยังพบว่าการบริโภคเบต้าแคโรทีนมีความสัมพันธ์โดยตรงกับโครงสร้างคอลลาเจนที่ดีขึ้น และการลดลงของริ้วรอยผิวหนังในผู้สูงอายุอีกด้วยครับค่ะ นี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าแครทมีประโยชน์จริงครับค่ะ แล้วเราจะกินแครทออย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดล่ะครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถกินแครอทได้ทั้งแบบดิบ เพื่อรักษาวิตามินซีไว้ให้มากที่สุดหรือจะนำไปนึ่งอบก็จะช่วยเพิ่มการดูดซึมเบต้าแคโรทีนได้ดีขึ้นครับค่ะและที่สำคัญมากๆคือควรกินคู่กับไขมันดีเช่นน้ำมันมะกอกอะโวคาโดหรือถั่วเพื่อช่วยในการดูดซึมสารอาหารที่ละลายในไขมันให้ได้มากที่สุดครับค่ะ แครอทยังช่วยบำรุงสายตาให้คมชัดบำรุงสมองให้ปลอดโปร่งและปกป้องหัวใจของเราให้แข็งแรงด้วยนะครับค่ะ ผักธรรมดาๆอย่างแครอทนี่แหละครับค่ะ ที่เป็นขุมทรัพย์สุขภาพของเราอย่างแท้จริงครับค่ะ หลังจากนี้ใครจะหยิบแครทอดเข้าตะกร้าทุกครั้งที่ไปตลาดบ้างครับคะคอมเมนต์แครทอดเท่านั้นให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับคะเอาล่ะครับค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่รักตอนนี้ทุกท่านก็ได้รู้แล้วว่าผักบางชนิดเป็นภัยเงียบ บางชนิดคือเพื่อนแท้ที่ปกป้องเราหัวใจสำคัญคือจงเลือกอย่างชาญฉลาดครับค่ะ ความรู้มีพลังเมื่อลงมือทำจริง ดังนั้นผมดิฉันมีคำถามสำคัญครับค่ะ อะไรคือหนึ่งคำมั่นสัญญาที่คุณจะทำเพื่อตัวเองในสัปดาห์นี้ โปรดแบ่งปันในคอมเมนต์นะครับคะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กดถูกใจกดติดตามช่องความลับของรุ่นพี่เพื่อเข้าร่วมชุมชนคนรักสุขภาพกับเรานะครับคะอย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยขอบคุณครับค่ะ